สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องรถขายรถอีกเช่นเคยนะคะ อยู่ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงซองนะคะ วันนี้มาพบกับเจ้าตัว Mazda สอง ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถผ่อนเบาๆนะคะ คันนี้ยังผ่อนได้อยู่นะ รถตัว หนึ่งจุดห้า Hatchback ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สภาพรถโดยรวมยังสวยพร้อมใช้งานนะคะ น้องๆนักศึกษาก็ผ่อนได้นะ อยากได้รถไปใช้งาน แต่ว่าผ่อนเบาๆ คันนี้มาพร้อมแม็กแต่งเรียบร้อยนะคะ ภายในก็ยังสวยอยู่นะคะ สภาพโดยรวมคือยังสวยเลย เจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมากๆนะคะ คันข้างในเป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะคะ เป็นสีเทาแต่งกับสีดำนะคะ สภาพรถโดยรวมยังสวยนะคะ มาพร้อมกับพรมเข้ารูปนะคะ นี่ผมเจ้าของเก่าติดมาก็น่าจะสี่ห้าพันนะคะ สภาพโดยรวมยังสวยนะคะ รถสวยเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ ทางเรามีรับประกันหลังการขายให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจเข้ามาดูมาชมรถกันได้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองนะคะ ข้างหลังมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูเนาะนี่ก็มีที่เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ แล้วก็สามารถถอดตัวนี้แล้วพับเบาะลงไปได้กว้างนะคะ อุ้ยกล้องก็ไม่ได้ดังใจเลยน็อตไม่ขยับเลยนะคะ รถสวยเดิมเลยสตาร์ทให้ดูนะคะนี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะ ภายในนะคะ เครื่องปรับอากาศ วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ เอ็ม เอ เอ็ม เนาะ
ทับสองค่ะ หลักการในข้อที่สามนั่นก็คือกำหนดหลักเกณฑ์การปล่อยตัวชั่วคราว
แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะแต่ว่าตอนนี้มีข่าวนะคะ
ผู้ซึ่งได้รับความคุ้มครอง
เที่ยงนะคะ เที่ยงข่าวเที่ยง เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายค่ะ ขับง่ายจอดง่าย ไซส์มินินะคะ รถยังสวยอยู่นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกก็เป็นปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ นี่ รถสวยพร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้สรุปให้ฟังอีกทีนะคะ เป็นตัวเจ้า Mazda สอง นะคะ หนึ่งจุดห้า Hatchback รถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สี่พัน ไม่เกิน สี่พัน นะคะ คันนี้เราเปิดราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ เข้ามาดูมาชมรถกันได้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองนะคะ ถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะ ทางเรามีจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วทุก จังหวัดเลยนะคะ เข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ร้านของเรานะคะเปิดทุกวัน เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีรถเข้าใหม่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องรถด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ